สวัสดีครับท่านผู้ชม อี พี นี้ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองนำท่านผู้ชมไปที่สนามฟุตบอล ที เค สเตเดียม ซอยประชาร่วมใจ สิบสาม เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ไปชมการแข่งขันฟุตบอลพัฒนาฝีเท้าก้าวสู่ความเป็นเลิศในรุ่นอายุ สิบสอง ปี โดยมี หก อะคาเดมี่พันธมิตรร่วมดวลหัวเกือก คู่แรกทำการแข่งขันเวลา เก้านาฬิกา บางกะปิเอชุดสีขาวลายมนหัวเกือกกับ เยาวชนชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมือง
บอลขึ้นแล้วบอลขึ้นแล้ว
คู่ที่สองเป็นการแข่งขันในสาย บี ชมรมฟุตบอลเปรมฤทัยชุดสีแดงเปิดเพลงแข้งแลกกับสโมสรบางกะปิบี ทั้งสองทีมสรีระร่างกายหรือบอดี้ไม่หนีห่างกันมากนัก สิ้นเสียงนกหวีดของเท้ามาลีวรราชให้สัญญาณเกมเริ่ม battle ทั้งสองฝ่ายวิ่งเข้าหาใส่กันอุตลุดชนิดที่ผู้ปกครองทั้งสองทีมที่ตามไปเชียร์ลูกๆติดขอบสนามส่งเสียงเชียร์เฮลั่นให้กำลังใจลูกๆลั่นทุ่งคลองสามวาเลยทีเดียว คู่นี้เป็นคู่ที่สามโรงเรียนวัดบึงทองหลางชุดสีส้มเปิดเพลงเกือกขยมกับสโมสรบางกะปิบี คู่นี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันฝีเท้าของน้องๆทั้งสองทีมคลาสพอกัน แลกกันสนุกสนาน ชมเกมแล้วเพลินตา คู่ที่สี่ของรายการเยาวชนชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองชุดสีเขียวขยี้หัวเกือกกับ ที บี ยูไนเต็ดชุดสีแดงดูตามรูปเกมแล้วคลาสบอลระบบทีมของน้องๆทั้งสองทีมคู่ขี้สูสีเปิดเกมแลกกันสนุกสนานผู้ปกครองส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจลูกๆลั่นสนาม ที เค สเตเดียม
แม่กับเตะออกหลังดิ ช่วยกันลูกช่วยกันเร็ว สวย มาหักพลิกมาเออพลิกเร็ว
ไปไปลูกชบาตามเลยลูก ตามล้วงเลย